เธอ ฉันจะมาเล่าความโง่ของตัวเอง คือฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม มึง กูเกิดมาอายุ 28 ปี ไม่เคยรู้เลยว่าห้ามใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้าน พี่น้องก็คือสวดยับเฮ้ยทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่านี่เวลาแบบใครใส่ชุดขาวมางานแต่งนะ นี่คือแบบนินทาเลยนะ ดูนี่ดิ อะไรอย่างงี้ นี่แล้วแบบฮะ แต่อันเนี้ยที่มาเล่าให้ฟังอะคือจะมาบอกมันเหมือนเป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว แต่ก็แค่จะบอกว่าฝากถึงคนไม่รู้ เออเพราะดิฉันนะไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวฉันแปะภาพขึ้น ให้เธอดู feel ยายนี่ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยยายนี่โง่มากยายนี่ก็คือเสนอหน้ายิ้มแอะแอะถ่ายลงถ่ายรูปสลวนเวอร์เต้นมา ในงานคือบอกเลยว่าอบอุ่นมากเธอ พี่หมากขอพี่คิมแต่งงานเว้ยฉันอินมากจนแบบน้ำตาไหล น้ำจะไหลตรงหัวตาก็ซึบ
Always be your home. Whenever you feel lost,
พี่คิมเป็นผู้หญิงที่สวยมากแบบสวยสะกดอะทั้งตาแบบเครื่องหน้าปากเขา แล้วพี่หมากก็คือหูหล่อแบบ bad จับใจ feel แบบพี่มันกร้าวใจ bad อะเขินอะดูแล้วเขินเพราะว่าเอะอะเขาก็จูบกันจูบกัน
อุ๊ย
แบบ feel แบบพี่คิมเขาฝรั่งแค่
อ่า
เขาไม่ได้จูบแค่แบบเขาแบบ
อุ๊ย
แล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แล้วเจอใครหล่อๆบ้างปะ
ผู้ชายที่แบบเป็นดาราช่องสามอะเขาสูง180กันหมด อยู่แค่หัวนมเขาละมั้งก็ไม่รู้ไม่คือไม่ได้เงยหน้าไปมองว่าคือในงานอะอ๋อ แล้วคือพ่อมาวินบอกว่า หนู พี่ชอบดูหนูมากหนูตลกมาก คุณพ่อคะหนูขายสวยมาตลอดนะคะ คนไม่มีอะไร ฉันแค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆ ไปละทุกคน